สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ย้อนอดีตไป ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ มาดูเปียกโปสเตอร์ ช่างเขียนภาพชื่อดังกับงานกำกับหนัง สามสิบห้า มม เรื่องแรกในชีวิตของเขา นั่นคือเรื่องโทน โทนเป็นการนำไชยาสุริยันพระเอกสามตุ๊กตาทองในอดีตกลับมาแสดงหนังอีกครั้งหนึ่ง และก็ยังเป็นการแสดงหนังครั้งแรกของคุณสังทองศรีใสนะครับที่กำลังเดินมาอยู่นั่นแหละครับ หนังเรื่องโทนถ่ายทำด้วยฟิล์ม สามสิบห้า มม นะครับ แต่ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำชุดนี้ถ่ายทำด้วยฟิล์ม สิบหก มม ขาวดำ โทนใช้ตากล้อง สามสิบห้า มม ถึง สาม คนด้วยกันนะครับ แต่ว่าฟิล์มเบื้องหลังนี้จะเห็นตากล้องท่านใดก็คอยดูนะครับ นี่คุณเปียกครับกำลังยืนกำกับนะครับ ยืนแนะนำดารานะครับ คุณสังทองศรีใสนะครับ ทำท่าจะต่อยเหมือนในใบปิ่นนะครับ แม้ว่าจะเป็นหนัง สามสิบห้า มม นะครับ แต่เวลาถ่ายทำก็ไม่ได้บันทึกเสียงนะครับ ต้องมาพากย์เองทีหลังนะครับ นี่คุณเปียกนะครับกำลังยืนว่ากำกับคิวบูอยู่นะครับ ดาวร้ายในกลุ่มนี้คนที่เห็นด้านหลังก็คือคุณหมีหมัดแม่นนะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ ไอ้โทน <coughs> เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ คุณเสริมหันสุทธิเนตรนะครับ <laughs> เดินเข้ามานะครับ ก็มาต่อยชัยยานะต่อยโทนั่นแหละครับ <laughs> แล้วหัวเราะกันนะ ฉากต่อมาก็จะเป็นงานวันเกิดของคุณสายันจันทรวิบูลย์นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะ จีบกับคุณจารุวรรณปัญโยภาสนะครับ คุณจารุวรรณปัญโยภาสในเรื่องนี้ก็ คุณโทนพระเอกชัยยานั้นแอบชอบมาตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันที่ต่างจังหวัดนะครับ มาดู ฉากงานวันเกิดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณชัยยาก็เป็นบริกรนะครับ คอยเสิร์ฟอาหารให้คนอื่นนะครับ มาอาศัยเขาอยู่นะครับ อ๋อนี่คุณเปียกโปสเตอร์นะครับ เดินดูความเรียบร้อยก่อนจะถ่ายนะครับ เห็นคุณภูลสวัสดิ์ไหมครับ ที่ปิดปัตเตอร์ตรงหัวนะครับ เป็นตากล้องในเรื่องด้วยนะครับ เต้นรำนะเต้น <laughs> เสียงจะต้องออกมีน้ำลายน้ำลายติดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพากย์เสียงคุณภูลสวัสดิ์นะครับ อืม ครับ ถ่ายไว้ค่อยเยอะนะครับ ม้วนนี้เต็มๆนี่ยาวประมาณ สิบห้า นาที สิบหก นาทีนะครับ เล่นมุกกันแล้วครับ คุณพูนสวัสดิ์ขึ้นไปบนเวทีแล้วครับ ไปประกาศจะให้คุณ จารุวรรณปัญโยภาสขึ้นมาร้องเพลง อวยพรวันเกิด เป็นเพลงพิเศษให้กับคุณสายันจันทิบูลนะครับ ในเรื่องจะชื่อออสนะฮะ หลายท่านคงจะชมมาแล้วนะครับ เรื่องโทนนะครับ เพราะว่า ออกเผยแพร่ไปนานแล้ว แต่วันนี้เรามาดูเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ จะได้เห็น กรรมวิธีขั้นตอนการถ่ายทำหนังในสมัยก่อนนะครับ คุณจารุวรรณนะครับกำลังจะขึ้นเวทีร้องเพลงนะครับ กล้องก็พยายามเก็บรายละเอียดนะครับเรียกว่าถ่ายซ้อนถ่ายนะครับในระหว่างที่ถ่ายทำตรงนี้จะมีกล้อง สามสิบห้า มม.ถ่ายไว้ด้วยนะครับแต่ว่า กล้องที่เป็นเบื้องหลังหรือกล้องข่าวนี่ก็จะถ่ายซ้อนไปอีกทีหนึ่งนะครับ คุณไชยาพอเห็นเป็นคุณจารุวรรณก็ จานตกเลยครับ นี่คุณจารุวรรณนะครับ ในเรื่องจะชื่อกุหลาบนะครับเป็นคนที่พระเอกคือ คุณไชยาหรือโทนนี่แอบรักนะครับ แต่ว่าทำไงได้นะครับมาอาศัยอยู่บ้านเขาแล้วก็ เห็นคุณสายันซึ่งเป็นเพื่อนนะครับเป็นผู้มีพระคุณชอบด้วยก็ ก็จะหลีกทางให้นะครับ มาดูฉากที่ไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับนี่ตากล้อง สามสิบห้า มม.นะครับนี่คุณเปียกำลังบอกว่า ต้องการภาพแบบไหนนะครับ แล้วก็เดินนะครับ ที่คลุมคลุมไว้นี่คือกล้องนะครับเป็นฉากที่ คุณเสริมพันธ์จะต้อง ไล่ยิงคุณโทนนะครับ นี่ครับคุณโทนเสื้อขาดนี่ครับ ก็ อึบถ่ายนะครับคุณเสริมพันธ์ก็จะไล่ยิง เป็นฉากท้ายเรื่องแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าใครเคยดูใน หนังหรือในแผ่น ดี วี ดี จะ เห็นว่าถ่ายทำขั้นตอนนี้ไว้ค่อนข้างยาวนะครับ กว่าจะไล่ยิงกันเสร็จ มุมกล้องแต่ละมุมที่ถ่ายขึ้นไปนะครับ นะครับดูกว่าที่เขาจะได้ภาพมาให้เราดูแต่ละช็อตนะครับ พอถ่ายเสร็จแล้วก็มาหยุดนะครับจะเอามุมไหนนะครับก็ดูนะครับ ถ้ามีคนถือกระดาษแล้วยืนบอกบทนั่น ตามใบปิดหนังบอกว่าเป็นคุณนันทวัฒน์นะครับเป็นคนบอกบทนะครับ นี่คุณเสริมพันธ์นะครับ เตรียมจะยิง คุณไชยายิงไปแล้วครับ คุณเสริมพันธ์นี่รอให้คุณไชยายิงจนกระสุนหมดนะครับ นี่กล้องนะครับตากล้องมีกี่กล้องครับมองดูมองเห็น กล้องเดียวนะครับ เป็นหนังซึ่งออกฉายแล้วคนชอบกันมากนะครับเรื่องโทนนะครับ ก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณเปียกโปสเตอร์อย่างมากจนหันกลับมาสร้างหนังไม่ใช่หันกลับมาสร้างหนังจนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตไปสร้างหนังเลยแล้วครับ จากนั้นก็ไปเป็นเรื่องดวง เรื่องชู้นะครับนี่คุณไชยายิงไปแล้วนะครับ ยิงนี่คือ ยิงไปที่คุณเสริมพันธ์นะครับแต่ว่ายิงกล้องนะครับนี่เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่ถ่ายในบ้านนะครับ ดู dolly สมัยก่อนนะครับ รถแท็กซี่วิ่งเข้ามานะครับคอยดูวิธีการถ่ายทำตามรถแท็กซี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวกล้องเขาจะทำยังไง กล้องจะเลื่อนไปนะครับเห็นไหมครับเลื่อนไปเข็นไปนะครับ dolly เข็นนะครับ ค่าแท็กซี่เลยครับยังไม่ให้ผมเลยครับ เอาไปไม่ต้องทอน อันนี้คุณชัยคุณอรัญญาออกมาหาคุณสะอาดเปี่ยมพงศารนะครับ เป็นผู้ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เป็นผู้ดีผู้ร้ายนะครับบทถนัดของเขาล่ะครับ เห็นไหมครับคุยกันมีไดอะล็อก ตากล้องครับ อีกท่านหนึ่งตากล้องก็คือคุณมนัสโตพ่อญาตินะครับคุณสานิตรุจิรัตกูลนะครับก็ไม่รู้ว่าท่านใดบ้างนะครับที่ถ่ายดูหน้าไม่ออกเลยนะครับ อรัญญาจะชื่อเล่นชื่อแดงนะครับ เป็นคุณสายันจันทวิบูลย์นะครับเดินลงมาจากกระไดบ้าน บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนพี่น้องนะครับคนโตก็คือคุณรุตรณภพนะครับ อันนี้แซวน้องสาวตัวเองนะครับ เป็นหนังข่าวหรือเบื้องหลังการถ่ายทำที่ถ่ายทำไว้ค่อนข้างยาวนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นหนัง สามสิบห้ามม.กำลังจะเริ่มบูมขึ้นมานะครับช่วงที่คุณเปียกทำเรื่องนี้ก็ใช้เวลาถ่ายทำเป็นปีแล้วครับจริงๆภาพนี้มันจะต้องบอกว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง นะครับนี่น่าจะเป็นคุณนันทวัฒน์นะครับเพราะเป็นคนบอกบทนะครับเห็นไหมครับที่เขียนก็คือว่าอาจจะมีการแก้ไขถ้อยคำนะครับ คุณอรัญญานะครับโกรธโทนแล้วนะครับเคลี้ยงไปปั๊บจะต้องชนกับคุณรุต <laughs> เคลี้ยงไปโดนกล้องครับ เห็นไหมครับ คุณชายาวอันนี้คือของขวัญที่คุณชายาจะต้องถือเอาไปให้คุณอรัญญา เห็นไหมผู้กำกับก็เอามาให้แล้วก็พอบอกถ่าย action ประตูเปิด ก็เดินเข้ามา มุมนี้สวยนะครับถ่ายคุณอรัญญา โดยผ่านตู้ปลานะครับ เอาของขวัญมาให้นะครับ ก็เป็นการกลับมาแจ้งเกิดของคุณไชยาสุริยันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ไม่ได้แสดงภาพยนตร์นานนะครับคุณเปียกโปสเตอร์ก็นำมา แสดงหนังอีกนะครับก็ที่แรกก็ถูกท้วงติงจากหลายท่านนะครับบอกว่าเป็นพระเอกซึ่งตกไปแล้วนะครับน่าจะ ไม่ไหวแต่คุณเปียกก็ยืนยันว่า น่าใช่คุณไชยาเล่นนะครับคุณไชยาก็รับเล่นนะครับ และปรากฏว่าหลังจากเรื่องนี้คุณไชยาก็มีหนังแสดงอีกหลายเรื่องนะครับ ก็กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกในวงการภาพยนตร์ได้นะครับ คุณไชยานะครับ ห้าสิบเอ็ดปีมาแล้วนะครับภาพนี้นะครับ คุณอรัญญาก็สวยนะครับตอนนั้นครับในเรื่องนี้มาแบบมาด หยิ่งนะครับ กวนโมโหสุดท้ายก็ รักกับโทนนะครับย้อนกลับมาที่เดิมอีกครับกลับมาที่ฉากยิงกันฉากสุดท้ายนะครับ ที่มายิงกันใน ซอกในอะไรที่เป็นหลืบเขาอย่างนี้แหละครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขาไปมุงดูอะไรกันนะครับ อ้าวไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไชยาวิ่งครับ นี่ลมจริงนะครับไม่ใช่ลมเอฟเฟกต์นะครับ คุณเสริมพันธ์จะต้องไล่ตามยิงไอ้โทนนะครับ เพื่อนคู่แค้นมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนมัธยม ทางไหนวะเนี่ย นี่ตากล้องนะครับ สามคนนะครับผมรู้จักหน้าคุณภูลสวัสดิ์คนเดียวนะครับ อีกสองท่านไม่เคยเห็นหน้านะครับคุณสานิตกับคุณ มนัตโตพอญาตินี่ไม่เคยเห็นหน้านี่เป็นฉากที่คุณไชยาเหลือกระสุนนัดสุดท้ายแล้วก็ยิงคุณเสริมพันธ์นะครับ คุณเสริมพันธ์ประมาทนะครับ ฟังเสียงปืนเขาแล้วคิดว่าเขาไม่มีกระสุนปืนแน่นะครับ เป็นหนังซึ่งถ่ายทำค่อนข้างละเอียดแล้วก็คนดูถ้าสังเกตนี่คุณนันทวัฒน์นะครับบอกบทแน่ๆแล้วครับนั่นคุณเปียกโปสเตอร์ จะสังเกตเห็นว่าคุณเปียกทำหนังเรื่องนี้หนังมีความยาวนะครับแล้วก็ละเอียดจริงๆหนังจะยาวกว่านี้มากนะครับตอนที่ถ่ายทำนั้น แต่ว่ามาตัดออกบางส่วนมาย่อนะครับเพราะว่า ถ่ายทำไว้เยอะคือหนังหนังไทยสมัยก่อนเวลาถ่ายทำนี่บางทีกินเวลาสองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับบางเรื่องสามชั่วโมงนะ แต่ว่าพอยุคหลังๆนี่หนังจะเหลือแค่ประมาณสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงสิบห้าหลังสุดนี่ชั่วโมงครึ่งก็ต้องจบแล้วนะครับเพราะว่า คนเริ่มจะดูหนังเหนื่อยแล้วนะครับดูหนังไม่เหมือนสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนดูหนังยาวสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงห้าสิบนาที ดูได้สบายๆนะครับดูกันเพลินๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คนดูหนังเร็วนะครับบางที ปูมุกยังไม่ได้เลยนะครับคนดูเบื่อก่อนนะครับปูมุกไม่ได้ นี่เป็นฉากถ่ายตอนกลางคืนนะครับที่คุณ อรัญญาคุณจารุวรรณจะถูกคนร้ายฉุดไปนะครับเดินออกมาส่งจากบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีคนร้ายมาฉุดนะครับ ตามปกติหนังไทยสมัยก่อนนู้นนะถ้าเป็นกลางคืนก็ถ่ายกลางวันนะครับแต่นี่ถ่ายกลางคืนเลยนะครับเห็นไหมครับคนร้ายมาฉุด คุณเปียกชี้มุมบอกวิธีการนะครับอยากได้ภาพแบบไหนก็บอกตากล้องเขาเดี๋ยวเขาจัดให้ คุณหมีหมัดแม่นนะครับโปะยาสลบเอาขึ้นรถไปเห็นไหมครับไฟส่องทางนู้นสะท้อนมาทางนี้นะครับแต่เวลาถ่ายเนี่ยเขาจะต้องหาทางหลบนะไม่ให้จับได้ว่าแสงมาจากทางไหนนะครับต้องให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับขึ้นรถ น่าจะเป็นรถแลนด์โรเวอร์นะส่งอย่างนี้นะครับไปแล้วนะครับ คุณไชยา ต่อเนื่องนะครับคุณไชยา ออกมาตาม จริงๆในเรื่องจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์มากับคุณสายัณห์ ยอดวิบูลย์ก่อนนะครับนี่ครับออกมาตามแล้ววิ่งตาม คือวิ่งมาชนกล้องแล้วหยุดนะครับเห็นไหมครับ ชาวบ้านที่ยืนอยู่สองสามคนนั้นก็คือตัวประกอบนั่นแหละครับที่เข้าฉากนะครับ นี่กำลัง นั่งดูนะคุณน่าจะเป็นคุณนันทวัฒน์กำลังกำกับบทนะครับ นั่นคุณเปียกโปสเตอร์ อ๋อนี่ซ้อมแทนนะครับถึงเวลาแล้วครับซ้อมแทน ใครเอ่ย นี่ ถ่ายครับตากล้อง คุณรุตรณภพนะครับเสื้อสีขาวจะเป็นพี่ชายนะครับ ขวามือจะเป็นคุณสายัณห์ ยอดวิบูลย์นะครับ ก็ถ่ายยาวพอสมควรนะครับ แต่คิดว่าถ้าไปออกสถานีโทรทัศน์เขาคงจะไม่ฉายจนหมดหมดทั้ง ทั้งม้วนนี้หรอกครับ สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะครับคงไม่ใช่หรอกครับ นี่เป็นถ่ายรางรถไฟนะครับเห็นรถไฟวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ย้อนกลับไปฉากตอนต้นนะครับหลังจากที่ทั้งคู่ถูกต่อยสลบนะครับก็ฟื้นขึ้นมานะครับ ก็จะไปปลุกสังทองนะครับ สังทองนี่เสร็จจากเรื่องนี้แล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับมีงานแสดงอีกเพียบเลยนะครับ สังปืนมา อ๋อไม่ไหว ภาคเสียงสังทองนี่ต้องเสียงแหบๆนิดหนึ่งนะครับ นี่กำลัง ดูบทกำลังปรับบทกันอยู่มั้งครับนี่ครับคุณเปียกโปสเตอร์ขวามือคุณนันทวัฒน์แน่ๆแล้วครับพอเห็นหลายครั้งแล้วส่วนตากล้องนี่ คุณสานิตกับคุณมนัสโตพยาธินี่คนไหนผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามีสามท่านอีกคนหนึ่งคุณพูนสวัสดิ์นี่ตั้งแต่ดูม้วนนี้มายังไม่เห็นคุณพูนสวัสดิ์เลยนะครับ นี่ใครคุณชยานะครับอ๋อคุณเปียกกำลัง บอกคุณชยาคุณนันทวัฒน์ อ่านบทอยู่ข้างบนนะครับ บอกบทนะครับเรียกว่าวิธีบอกบท นะครับเขาคุยกัน ชยาก็เล่นมองนั้นมองนี้เพิ่งจะเข้ามาอยู่อ่ะสวัสดีครับ อืมเธอก็อยู่บ้านหลังนี้ก็แล้วกัน ครับมาเรียนกรุงเทพนะครับเห็นไหมครับ คนที่ยืนดูเขาถ่ายก็จะอยู่ข้างนอกเวลาไม่มีคิวนะครับ แต่ละมุมนะครับ ปรึกษาหารือกันคนวัดแสงก็วัดไปนะครับ เมื่อได้ที่แล้วถึงก็เอาดาราเข้าจริงนะครับนี่จะเป็นการน่าจะเป็นการปรับแก้ไขบทนะครับ เริ่มต้นมาที่เดิมอีกนะครับ ชยานะครับจะพูด ก็จะเป็นหนังหนึ่งเรื่องให้เราดูนี้ใช้เวลายากนะครับยิ่งถ้าถ่ายกล้องเดียวด้วยแล้วจะต้องใช้เวลานานนะครับเพราะว่ามุมถ้าสามคนอย่างนี้ถ้ากล้องเดียวนี่เวลาเปลี่ยนมุมภาพจะต้องทุกคนจะต้องอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าอีกคนหนึ่งก็ต้องถ่ายเจาะไปที่อื่นนะครับ ก็จะเป็นการยากอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าถ่ายเจาะก็คือ เอาแต่หน้าคนเดียว อาจจะพูดกับกล้องนะครับไม่ต้องเนี่ยอาจจะพูดกับกล้องโดยที่ไม่ต้องมีคุณไชยามานั่งอยู่ตรงหน้าก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าถ่ายเจาะ นะครับ ก็เป็นการเล่นกับกล้องนะครับ แต่ถ้าอยากให้เห็นว่าทุกคนอยู่ด้วยกันก็ถ่ายมุมกว้างนะครับมุมกว้างก็จะเห็นซึ่งจะมีวิธีการถ่ายทำมันเป็นเทคนิคของการถ่ายทำหนังในสมัยก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่คุณเปียกโปสเตอร์กระโดดมาลองกำกับหนังนะครับ ว่าจะลองเรื่องเดียวนะครับแต่ว่าพอได้รับความนิยมมีชื่อเสียงคุณเปียกโปสเตอร์ก็ โทษดวงแล้วล่ะครับก็เลยไปสร้างหนังเรื่องดวงว่าฉันต้องมาแสดงหนังไอ้ต้องมาสร้างหนังเองล่ะ มากำกับหนังเองนะครับก็เลยมีผลงานของคุณเปียกโปสเตอร์อีกหลายเรื่องที่หลายท่านชอบนะครับหลายหลายเรื่องก็ยังหาฟิล์มมาดูไม่ได้นะครับ อย่างเรื่องดวงก็ยังหาฟิล์มไม่ได้เรื่อง เรื่องชู้เนี่ยมีนะครับเรื่องอะไรอีกเขาสมิงก็ไม่ได้นะครับ ฟิล์มหายหมดนะครับหนังสามสิบห้า มม ฟิล์มจะเสียหายเร็วกว่าหนังสิบหก มม นะครับเพราะว่าสามสิบห้า มม นี่ฟิล์มมันใหญ่แล้วก็ เครื่องฉายมันเดินเร็วกว่าเครื่องฉายสิบหก มม นะครับมันทำให้ฟิล์มที่ถูกใช้นี่แตกหรือชำรุดเสียหายง่ายกว่าหนังสิบหก มม ซึ่งเครื่องฉายเดินนิ่มแล้วก็เดินเงียบนะครับ คงจะดูกันเท่านี้แหละครับจะหมดม้วนแล้วนะครับเบื้องหลังการทำหนังครั้งแรกของคุณเปียกโปสเตอร์ครับสวัสดีครับ อันนี้ดูแสงแดดนะครับ